อยู่ใกล้ๆตลอด
ทุ่มมาตรงนี้เปเรียเจอกับเนลสันออจิเอาตัวประกบล้มไปแล้วครับบอลของเปเรียเปเรียเข้าสายจริงตรงนี้ติดเซฟครับโอ้โห สวยแล้วนะครับแต่ว่า ARMIN GREMSL ครับไม่หลงครับยังปัดทิ้งออกมาได้ครับเป็น super save เลยครับ
คือรับติดมือไม่ได้เพราะบอลมันตกพื้นก่อนนะครับ
เคยเป็นแชมป์ในบ้านเรามาแล้วนะครับกับบุรีรัมย์ เอาละครับจังหวะของอยุธยาขึ้นมายาเซียอิสลามียิงขวาลูกนี้ทุบออกมาจะซ้ำ สุดท้ายนี่ไปโดนบล็อกของณัฐพงษ์ข้ามคานออกไปครับ
ดูจังหวะยิงลูกนี้ของยาเซียอิสลามีครับ ยิงมาตรงของเมนเดลซ่านะครับที่ทุบปัดออกมาได้ครับแล้วจะซ้ำลูกนี้ครับของ ก็เสียดายนะครับดิโก้สันโตสยิงเบาเกินไปแล้วครับ บอลเริ่มแลกกันแล้วครับตอนนี้สวนกันครับใครจะพลาดครับ
สิบห้านาทีสุดท้ายนะครับอดิศักดิ์อดิศักดิ์เข้าขวายิงลูกนี้โอ้โหวรุษปัดข้ามคาน อ่ามันปล่อยพื้นที่ครับจะก๊อปใส่เต็มข้อเลยครับลูกนี้
โอ้โหทำได้แล้วก็เนี่ยครับตัดเข้ามา โดน ขวางอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าก็ยิงผ่านมาได้ครับเนี่ยครับ อดิศักดิ์ไกรสอนกดด้วยเท้าขวาครับ ต้องปัดออกหลังไปครับวรุฒเมฆมุสิกครับ
ลิมา ขวางมาการดลินเข้าช่องนิกเทเลอร์เข้าขวาแล้วยิงโอ้โหติดเซฟครับของธนชัย
นี่ครับ ให้หาพื้นที่ดีครับนี่ครับนิกเทเลอร์โยกเข้าขวายิงเต็มข้อโอ้โหวิถีบอลนี่พุ่งตรงกรอบด้วยครับแต่สุดท้ายยังไม่ผ่านมือทางด้านของธนชัยหนูราชครับที่ต้อง super save เลย
แอนดรอสทาวเซนเจอธวัชชัยทาวเซนซัดเลยครับติดบาลินี่เอาเติมมาอีกทีนึงครับสันติภาพให้ซ้ายซัดตรงนี้โอ้โห ซ้ายของพีรพัฒน์แต่ว่าเป็น super save ของอภิรักษ์วรวงศ์ครับ
ครับ ถวายพานคืนให้เลยครับแล้วซ้ายวางแบบเต็มข้อโอ้โหเสาแรกแต่ว่าอภิรักษ์ ยังทุบทิ้งออกไว้ได้ครับไม่เข้านี่ไม่ปัดนี่ก็ประตูสุดสวยเลยครับของพีรพัฒน์